บั้งไฟแสนทีมงาน ศ.ราชวงศ์ ปีศาจหางอีกค่ายหนึ่งครับ ศ.ราชวงศ์ จุดถวายพญาแถน พร้อมแล้วนะครับ โอ้เดินทางสุดยอดเลยนะครับ ลี่ที่ลี่เลยครับผม สุดยอดของการเดินทาง ขึ้นได้เนียนมากๆนะครับ ศ.ราชวงศ์ โอ้โห รอเบิ่งนะครับจะติดตอนไหนสิเบรกติดตอนไหน โยกแล้ว ติดเรียบร้อยครับ โอ้ตรงกับดวงอาทิตย์เลย เหลี่ยมตาน้อยๆหนึ่ง โยกแล้วครับติดแล้ว
เอาแล้วที่ดันนิดนะครับ ดันนิด
บินได้ดีนะครับผมบินได้สูงขึ้นในเนียนตา หางดีครับผมเบาดี เบิ่งอีกมุมกัน นอนแล้วครับนอนแล้วหาง โอ้ยตรงนี้กับดวงอาทิตย์เลย
เบาดีมาก
ๆเบาดีมากๆครับหาง เอารอเบิ่งเวลานะครับ จะได้จักคะแนน บรรยากาศนะครับกลางไหนา ตัวบางนี่ลำโตขึ้นได้ดีครับผมบินได้สูง หางเบาดีขึ้นกัน ประเพณีคนอีสานนะครับ บ่มีดามงดราม่านะครับผมประเพณีคนอีสาน บ่สืบสานมันก็จะสาบสูญนะครับ บรรยากาศลงไฮ่ลงนาครับผมเดือน6บุญบั้งไฟ รอฟังคำบรรยายต่อไปนะครับ เขาเมฆแล้วครับตอนนี้ เมฆก้อนนี้หนาเลยนะครับ รอครับ 180 คะแนนผ่านไป ถือว่าบั้งนี้บินได้สูงแล้วก็เบาดีนะครับ ออกเมฆมาแล้วนะครับ ออกมาจากเมฆครับ หางเบาดีต่อไปนะ
เอาปุ๊บออก เสื้อสีใหญ่ๆ โอ้ ตกใส่หัวบั้งไฟดำตัวนี้ ใต้พระอาทิตย์ลงมาครับ
ใต้พระอาทิตย์ ยังบ่ทันได้เห็นนะครับตอนนี้
253 คะแนนผ่านไป
253 คะแนนผ่านไป เดี๋ยวรอฟังกรรมการนะครับ มองด้วยสายตาเปล่าอาจจะเห็นบ่ชัด
พี่น้องเบิ่งฝาไล่นะครับ นี่ ใต้ตะเว็นลงมานี่ ตาเปล่าเห็นชัดเจนเลยนะครับ มันจะอยู่ใต้ตะเว็นตัวที่สูงกว่าตะเว็นมันก็สิเขียวเห็น
ใส่น้อ
กำลังจะเข้าหาขาวนะแจ้ง
คนยังซี้อยู่สูงๆ นะครับผม คนยังซี้อยู่สูงอยู่ครับ บ่รู้ว่าบั้งอยู่แถวใด มันเหลื่อมตาเนาะครับ
290 ครับ
290 ผ่านแล้วครับ บั้งนี้ ถือว่าบั้งไฟผ่านนะครับ เวลาได้ดีแล้ว
อยู่ในกลุ่มลายครับ
กลุ่มลายติ โอ้ เหลื่อมตาขนาดเด้อนี่ แดดออก เหลื่อมตานะครับ ดวงอาทิตย์ โอ้ย โอ้ เห็นแล้ว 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 เห็นแล้วครับ อยู่หลังดวงอาทิตย์มาแล้วครับผม กำลังหมุนทวนเข็มนาฬิกามา ลงแบบนิ่งๆ นะครับ อยู่ช่องกลางครับ ช่องกลางระหว่างฝ้าขาว ช่องกลางนี่ครับ ฝ้าขาวนะครับ กำลังหมุนมาเรื่อยๆ ครับ เบาดี
ตำแหน่งทางทิศทาง
หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับผมค่อยๆไหลลงมา อยู่ระหว่างช่วงกลางฝาขาวตรงนี้แหละครับนี่ ครับตรงนั้นแหละครับอยู่สูงครับบั้งไฟยังอยู่สูงอยู่ โอ้เบาดีครับบังนี่ โอ้355ผ่านแล้วครับ โอ้สุดยอดของเพื่อนครับ ศ.ราชวงศ์ ขึ้นเนียนขึ้นสูง หางเบาดี นั่นนะครับผมนี่ นี่นะครับลงมาแล้วลงมาแล้วฟ้าขาว
มันจะกลายเสียขา
นะครับหัวลงมาแล้วลงมาแล้ว นั่นนะครับ
90
นั่นนะครับ เริ่มใส่หัวเดินนะครับลงต่ำมาเริ่มหนัก
แน่นอน
อยู่เขาเมฆดำแล้วครับนั่นเห็นว่า <laughs> เมฆขาวแล้วนั่นนะ อยู่ปลายกกกระเดาปลายกกกระเดาเห็นว่าน่ะลงมาแล้วนั่นนะ ปลายกกกระเดาแล้ว3 2เบบ รอเวลาครับ
415 คะแนน
โอ้โห415 คะแนนนะครับผมบ่ธรรมดาครับสุดยอดของเพื่อนครับศ.ราชวงศ์